สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับต้องเจริญ กล้องไม่ชัด ต้องเจริญ Channel อยู่กับหัวลาก204ครับ ล็อกกี้24 24นางฟ้า แต่ว่าเปลี่ยนหัวนอกนะครับ เครื่องเดิมใส่เทอร์โบ นี่วันนี้จานอตใต้น้ำเครื่องเดิมปั๊มมันจะเล็กๆนี่นะ ปั๊มมันจะมี อีกยี่ห้อหนึ่งมันจะเป็นตัวขึ้นด้วยตัว Z อ่านว่าอะไรมันจำไม่ได้
เจ้าน้ำ
ไปชนมายังไม่ได้ทำสักทีนะ
ก็น้ำ ไม่
นี่เทอร์โบโค้ง84ครับ เมื่อก่อนจะมีท่อแซดเนี่ย ท่อไอเกตัดเนี่ย
ไม่ได้ถ่ายนาน ยอดกำลังพุ่งไม่ได้ถ่ายนานไว้ยอดตกเลย
<laughs> โควิดมาไม่ค่อยได้ไปถ่ายไหน อันนี้อะไรวันโว เทอร์โบวันโว เดี๋ยวขึ้นมาให้ดูชัดๆนะ
พวกนี้แบงค์
ที่เพื่อนๆก็ถามว่าเทอร์โบอะไร เนี่ย วันโว ตรงนี้เขียนว่า แล้วก็มีเขียนว่าโฮเซตตรงเนี้ย มันรอดยังไงวะ วันโวโฮเซต โฮเซตอะไรต่ออะไรนั่นแหละ มันเขียนว่าอะไรเป็นตัวเลข วันโว โฮเซต โค้ง84เครื่องเดิม ทำปั๊มมันทำมันนิดหน่อย ทำสปริงอะไรพวกนี้
โคตรดูดน้ำเลยอะพี่อ๋อ โดนน้ำแข็งเลย
แต่เราต้องติดเครื่องอีกครั้งว่ะ
ฮะ
ติดเครื่องอีกครั้งว่ะ
ก็ได้ มันเคยขายปูนเนี่ย
ติดฝังเครื่องเหรอ เทอร์โบอินเตอร์ อินเตอร์บ้านๆอินเตอร์เล็ก ก็ยังหอบมันสองซี่นะอยู่ ติดไม่ได้มันจะหอบหอบหน่อย แต่ดังไม่ค่อยพอแล้วมันกาวๆไปหมดแล้ว ลองสักปูดิ <laughs> จอดแต่ไม่ดังเท่าวิ่งนะ โอเคขอบคุณครับแค่นี้แหละ เลย ผู้จัดการนะ ยังเป็นดึงดับอยู่นะ ปั๊มมันจะเล็กๆทั้งสี่ โอเคครับ ไม่ได้ทำอะไรมากก็คือเครื่องเดิม ติดเทอร์โบเข้าไป เปลี่ยนท่อเนี่ยใส่ท่อเลสใส่อินเตอร์ ปั๊มเดิม อัดมากไม่ได้ครับพัง <laughs> ดีว่าคนขับค่อยๆไปเอา กำลังก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ